สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับเชอรี่กับช่อง CherryRand Rands อีกแล้วนะคะ วันนี้เชอรี่จะพามา เที่ยวงานอีสเตอร์ในเมืองไนซ่านะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่อยู่ใกล้บ้านเชอรี่ที่เราเคยพามาทัวร์ไปแล้วนะคะ วันนี้เขาจะมีรถโบราณมาให้เราลองนั่งดูนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะ แต่รู้สึกว่าณช่วงเวลานี้นะคะรถสีแดงนะคะ เปิดประทุนนะคะ ที่เราเลือกจะนั่ง ยังสตาร์ทไม่ติดนะคะ เราลองไปดูคันอื่นก่อนเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอเจ้าหน้าที่ซ่อมรถให้ติดนะคะ เรามาดูรอบๆกันเลยค่ะว่าทางโบสถ์เขามีสินค้าอะไรมาขายมั่งค่ะ มาค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
Have a good day. Bye, Mike. Where are your ladies? Is that done?
Honestly, I would never have the confidence.
No.
Oh.
Don't you one of those cups?
Yeah. And this was 5 rand.
You must have these pictures here. Yeah.
นู่น Blue Wash is there. คุณพ่อบ้านหาอะไรทานก่อนนะคะ มาค่ะและแล้วคุณพ่อบ้านก็แวะที่ซุ้มไส้กรอกนะคะไส้กรอกขนมปังที่คุณพ่อบ้านชอบนะคะแล้วตอนนี้ที่ประเทศแอฟริกาใต้เราไม่ใส่หน้ากากในสวนสาธารณะแล้วนะคะที่โล่งเราไม่ใส่แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับแวะไปที่ รถโบราณของเรานะคะที่เราต่อคิวไว้ที่เราจะนั่งก็ยังสตาร์ทไม่ติดนะคะงั้นเราไปดูคันมินิสีเขียวก่อนนะคะ คันสีเขียวนี้ก็เป็นรถโบราณนะคะมินิโบราณ แล้วก็เห็นมี ผู้ที่มาชมรถนะคะอยากจะนั่งคันนี้เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าจะมีใครเลือกคันนี้นั่งไหมคะ รู้สึกว่ามีแล้วนะคะมีลูกค้าจะนั่งคันสีเขียวเรามาดูกันเลยค่ะ ยังนะคะยังสตาร์ทไม่ติดเราก็เลยไปนั่งเล่น บนรถก่อนนะคะระหว่างที่รอซ่อมค่ะ ระหว่างที่เรารอ ช่างซ่อมนะคะเราก็ถ่ายรูปไปค่ะเผื่อว่าเราจะไม่ได้นั่งเพราะเราไม่รู้ว่าจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่นะคะนี่เราก็เหมือนประมาณว่า feel นางงามนะคะโบกไม้โบกมือ <laughs> ถ่ายไปก่อนค่ะ มาแล้วค่ะสตาร์ทติดแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปรอคิวเลยค่ะ มาค่ะและแล้วก็จะมาถึงคิวเราแล้วค่ะมาดูกันเลยค่ะ Just in case.
I can't get out of low gear here because I can hold it with the leg, no problem. Wow, look at that, eh?
Yes.
Wow. Okay, so I'm going to go into top gear around the corner here.
อารมณ์ก็จะประมาณนั่งสามล้อเครื่องใหญ่ๆบ้านเรานะคะ แล้วก็เปิดประทุน อือหือ เสียวดีค่ะ มาค่ะ
Yeah, she got go, eh?
ลุงเขาขับได้ไวนุ่มมาก ขับเร็วมากเลยค่ะ มาค่ะ มาสนุกกันต่อค่ะ
Fantastic.